แล้วบ่ทันฟังมันเป็นให้มันมีมีสามมีคอยมีหนักมีเบาไหมยังต่ออีก
อีโตนางให้น้ำซอง วาดไล่สินเพื่อแกงกา ในวันหน้าบัดเอวลำ
น้องสาวรักใคร
เอา
ไม่
ว้า
มาเลย
ตายแล้วกู
ไอ้ล้อเล่น
อืม
นี่คือ
ที่มีรูปพี่วีเหรอ
แม่นแม่นรูปป้านี่ล่ะลูก เอาไหม
อีต้นนางผู้ลำลองจากไล่สินเพียงห่างตาบัดยางลำยังไปเนี่ยจักหน่อย
อืม อืม
กำ เนี่ยผู้หญิงลำสิมันสิยัง
อย่าทิมเมินปล่อยตั้ง
อืมเอาไหม
อีต้นนางผู้ลำลองจากไล่สินเพียงห่างตาบัดยางลำยังไปเนี่ยจักหน่อย
อืม อืม
กำ เนี่ยผู้หญิงลำสิมันสิยัง
อย่าทิมเมินปล่อยตั้งเมตตาลำบ่แม่นมาง
ยาสุเมินปล่อยลำเมตตาลำเนี่ยเนี่ย
เมตตาลำบ่แม่นมาง
เมตตาลำว่าเมนมัง เนี่ย
เป็นสะพานบันไดทางให้คอยมองบัดยามก้าว
เป็นสะพานบันไดทางซอย นนเอามันสิมีจังหวะหนักตาเบาบอลมาเขาล้ำเป็นลองลองลอยลอยลอยไปหนาโอ้ยน้ำจบก่อนเถอะมันก็ลอยแต่ผู้ฟังเกินเสียฮะ
อืม
เขาต้องขึ้นคำแรกให้มันกาบกวีเมธีตานกาบกวีเมธีตาน หากสำนวนของลานฟังแล้วก็ทัน ตอนยังเสียนะ
อืม
นั่นละ มันจังนั่นมองว่าบ่มองว่าบ่
กาบกวีเมธีทาน หากสำนวนของหลานยินแล้วว่าทันของ อีโตนางผู้นำซอง วาดไล่สินเธอแกงกา
อย่าว่าบาดกะ ที่ตอนนางผู้ลำลองยังอีกต่อ
วาดไล่สิน
วาดไล่ศิลป์อย่าว่าบาดมันบ่มวนวาดไล่ศิลป์นะ
วาด วาดไล่สินเพื่อแกงกา
ที่ตอนนางผู้ลำลองวาดไล่ศิลป์ผู้เก่งกา
มันจังสิเต็มอืม
เนี่ยมันจึงมีหนักเบาอย่าอย่ามันอย่าว่าวาดมันบ่มันบ่มันเป็นคำสำเนียงบ่
วาด
อืม
วาด
ที่ตอนนางผู้ลำลองวาดไล่ศิลป์เก่งกาเนี่ย อืมมันละ
และนี่อีกก่อนหนึ่งเนี่ย
อืม
ถ้าอยากเก่งอยากเป็นต้องมาฝึกนำพี่อ้อยอ่า
มาหาครูวีอยู่ห้องเบอร์สิบแปด
ต้องมาหาเด้อลูกเด้อ
เบอร์สิบแปด
เดี๋ยวพี่สิเอา
อ่
จำได้แล้ว
อันนั้นไว้ก็ได้มีเฟซบ่มีเฟซเออจังทักมาถามพี่อ้อยว่างบ่หนูสิไปให้พาหนูล้ำในซ่า
า อืม อืม เด้อลูกเด้ออันนี้ซื้อหยังก่อนลูกเนี่ย
นั่นล่ะ อันอยากเก่งน่ะ
อัน
ฟังสำเนียงเราท่านได้ออกดีได้สุรินทร์
นี่บ่
ถ้าถ้าฟังเรากับว่านั่น
อันนี้สุรินทร์บ่เนี่ย
อีหล่าล้ำเป็นบ่เพิ่นพา
อ๋อ
นี่เลยจ้ะเพิ่นเพิ่นพาลำก่อน
ล้ำไป เออล้ำก่อน
อ๋อเพิ่งเพิ่นเพิ่งเขียนให้บ่ลูก
เอออีหล่าเอาว่าก็
ยังบ่ทันได้คิด
คือจังกาบกะวีเนี่ยใช่ป่ะ
อืม
กาบกาบกะวีเขาว่ากะใช่ป่ะกะมันคำต่อไปมันสิฟังภาษาสวยกาบกะเห็นเขาว่ากะกาบกะวีแม่ที่ตาอย่างเสียนะใช่ป่ะกาบกะวีมันสิแบบมันสิแข็งกระด้างคำต่อไปมันฟังมันมันสิภาษาสลวยนะเขาเสียจังไดหาคำที่หาหาเสียงที่มันสิสิเชื่อมโยงกับคำต่อไปที่มันสิม่วน
อืม อืม
เอาอีหลาว่าบ้าง
ฟังว่าจาพี่ชายตาลสร้างมาหวานแท่นอ เอาเดี๋ยวนะ
ฟัง
สร้างมาหวานให้น้อง
ขึ้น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 มาขึ้นคำแรกคำขึ้นพอล้ำเนี่ยมันจวดเด้เห็นแค่นั้นสิฟังคำจาพี่ชายตาล
ฟังว่าจาพี่ชายตาล
ฟังว่าจาพี่ชายตาล
ฟังว่าจาพี่ชายตาล สร้างมาหวานแท่นอ
อืม
สั่งมาหวานแทนอ
พี่
พี่
สร้างมาหวานแท่นอพี่ โตของนางยินดี
โตของนางเฮ็ดมือมังสิพ่อม
โตของนางยินดี ท่านพี่เว้าจังสันนางน้องกะบ่ขีน
โตของนางยินดีคันพี่เว้าจังสันนางน้องกะบ่คิง
ตัวของนางยินดีท่านพี่เว้าจัง
คันพี่เว้าโตของนางยินดีคันพี่เว้าจังสันตัวอย่างต่อ
ท่านพี่เว้าจังสันนางน้องกะบ่
นางน้องกะบ่ขีน
นางน้องกะบ่ คิงแต่อย่าง
ตัวของนางยินดีท่านพี่เว้าจังสัน นางน้องกะบ่
มันมันมันติดต่อกันเนี่ยน่ะ
ขี น
ต่อของนางยินดีคันพี่เว้าจังสัน นางน้องกะบ่มันจะเป็นคำต่อกันหันใจหันใจหน่อยๆแต่ว่าบ่ได้มันหันใจล้มใหญ่ไหมมันเป็นสิเป็นเว้นวรรคซื่อแต่ว่าอยู่ในท่อนเดียวกัน
ตัวของนางยินดีท่านพี่เว้าจังสันนางน้องกะบ่ขีน
นาง
นางน้องกะบ่ขีน
นางน้องกะบ่คิง
นางน้องกะบ่ขีน่
บ
บ่
เออ
นางน้องกะบ่ขีน
กะ บ่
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 เออ
นางน้องกะบ่
นางน้องกะบ่
บ่ ให้มันถึงแค่นั้นไหมล่ะ
บอ
บ่
บ่
บอ
บ่
บ่ได้
อ่า
จะไปว่าเด้อ
เออเดี๋ยวให้เอาเอาจั่งซี้ให้ไปเขียนออกมา
ย้ำ พาล้ำให้
ให้ไปเขียนออกมาใส่กระดาษมา
เขียนกระดาษมาแล้วนี่ย้ำที่บอกว่าคำนี้นางมันเสียงสูงติ๊กไว้นางสูงอันนี้ต่ำเฮ็ดเฮ็ดเป็นสีมันจะสีหูย้ำดอก
อา เออ เด้อลูกเด้อเสียงทุกคนเสียงดีหมดนะ
อีกก้อนนึงอีกก้อนนั้นด้วยล่ะก้อนไหนที่หลาว่าน่ะ
อา
อันก่อน
แบบ
อืม
กับอันนั้นคือกันกาบกาบลองมากาบกระวีด้วย
กาบกะวี
เนี่ยกาบวีมันมันสิเป็นกะกาบกะมันมันเป็นกะมันคำแข็งตรงว่ากาบกะวีมันมันมันสิเป็นกะ
กาบกะ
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 เออ
กาบกะวีเมธีตาน
กาบกะวี กาบกะวีเมธีตาน
กาบกะอุ๊ย
กาบกะวีเมธีตานกาบกะวีเมธีว่าอุ่นอุ่นอ่อยคนว่าอ่อนๆไปเลยนั่นเป็นกรเปิดตัวกาบกะวีเมธีตาน
อืม
กาบกะวีเมธีตาน หากสำนวนของหลานยินแล้วบ่ทันคอ
หาก หากหากสำนวนของหลานฟังแล้วมดงองเฮ็ดเฮ็ดมือเวลาเราเหมือนขึ้นไปเลยว่าหากของหลานเนี่ยฟังแล้วเนี่ยมาล้ำมาล้ำมันบอกคือนักหลอกว่าสิเฮ็ดมือสิบ่สิบายเด้ย้ำออกมือสิเดียวว่ามันมือจากของมันมันสี่ไปจะพุทธพื้นเสียอะไร
อืม
สายตาอย่างมือมันเสียบ่ว่าจางสิบวชสิบายไปทั่วทิศบ่ได้เด้ ก่อนนี่กับมวนไปแต่ว่าเป็นเฮ็ดดีเนี่ย
แม่น น้องทรงทรงสิเฮ็ดได้อยู่แต่ว่ามันบ่ทันได้ทันได้
มันนั่งดีก่อน
ฟังคำจากพี่ชายตาล
รู้จัก อืม
สร้างมาว่าสร้าง
ฟังคำจาพี่ใจตาล สร้างมาหวานแท้น้อ พี่เป็นกรนี่เป็นกรนั่นน่ะผู้เจ้าผู้ชายเนี่ย
แม่นจ้ะ
อืม
ฟังคำจาพี่ใจตาล สร้างมาหวานแท้น้อพี่เป็นกรสินะ
อืม อืม
ตกของนางยินดีขั้นพี่เว้าจังสันนางน้องกะบ่เคียง สัญญากันตลอดสิ้นบ่ปีนไปให้ให้นางมอง ใจเฮาใจเฮาสองตรงกันสิแต่งงานหมายรวม
เฮาสองตรงกัน
อ้ายอย่าลืมความเว้าไปไม้ดอมซ่อนผู้อื่นมันเป็นคำที่เว้าคุยกันชนะ แม่นสิหลายวันคืนน้องสิจำจื้อมันสัญญาเว้าต่อกัน หัวใจชะหัวให้หัวใจใช้นั้น คือ
คือหินนัก
คือคือหินหนักมืนทิ่มใส่น้ำบ่ฟูขึ้นลองลอย เจ้าอย่าไปมีหน่อยเอาเมียใหม่ มาเทียมสอง อย่าได้มองสาวใดอย่าได้มองสาสาวใดบัดหาไกลบัดหาไกลตาน้อง คิดเห็นนางแน่เด้อคิดเห็นนางแน่เด้ออายมองนี่เริ่มมันเป็นคือจังเขาบอกแต่ว่าเขาล้ำเนี่ย คิดเห็นนางแน่เด้ออาย
น้ำหนักมันเป็นอ้อยซ้อนอ้อยบ่
ยามเจ้าหนียามเจ้าหนี
แล้วอ้อยขาเป็นไปขึ้นมา
ยามเจ้าหนีไกลห่าง นางสิเตรียมท่าจอ รออายแม่นตาวคืน พี่เอ๋ย เห็นวางเสีย ย้ำนั่นไปว่าไปติ๊กติ๊กติ๊กหา
ไปจดออกมาซะก่อน
เอาปากกาจดมาเป็นแผ่นแล้วก็ไปติ๊กว่าพวกนี้ฟังคำจาพี่ชายบอกเขาฟังคำจาคำจานี่เป็นคำจาปกติเขาสีว่าตรงพี่ชายเบาซ้ำใดเขาขีดมันสีหูจากไม่ได้ดีนะพวกพี่ก็เฮ็ดจังซี่อยากได้จำ
อืม
นั่นล่ะ เอาไปมาไม่สอนล้ำหรอกบัด <laughs> จะลองเพลง
โอเคอันนี้คือคลาสสอนเรียนลำอ่าต่อไปสิพา
ให้ละคันอยากล้ำได้อยากได้ได้เก่งๆล้ำไว้เพราะว่ามาไหว้ครูเพิ่นฟังครูที่เพิ่นสอนเอ้าคือว่าได้ไว้คือคือว่าดีขึ้นแท้ไปว่าตั้งไปหัดว่ามาแต่หึงเพิ่นสิไปว่าคำนี้เนาะ
ซ้อมเพลง อืม อืม แม่น นั่นล่ะการบ้านไปเอามา ผู้ใดฟังใส่ครูผู้นั้นได้เด้อลูกเด้อ
มาเนี่ยคันล้ำเป็นล้ำมันเพิ่นก็เสียเอ้ย
เออ
หมอลำผู้หญิงเฮาก็
จ้ะว่างก่อน
เอาซุมเด็กน้อยมาสอนมาเป็นให้มันล้ำเป็นนางเอกนางเอกน้อยอิหยังซั่นบ่นั่นล่ะ
เนาะ
แม่นหมู่พี่ก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะ
ถ้าเขาจี้มาบ่เป็น
หมู่พี่ก็บ่ได้มาแบบเป็นโตเป็นตอนเลยหมู่พี่มาก็มาซอนเอา
เนี่ยคือจังเสียว่าล้ำน่ะ
อ่า
ล้ำได้ว่าล้ำได้อยู่พอล้ำขึ้นมันก็ว่าไปตามทำนองแต่ว่ามันบ่มีความกลมกล่อมสมมุติท่อนนี้มาสิแล้ว ฟังคำจาพี่ชายเบาสั่งมาหวานแท้น้อ พี่ มันไปเขาต้องเฮ้มันสิเขียนกันมันสิตามเสียงแคนน่ะเออขึ้นคำใหม่ก็หันใจเต็มปอดแล้วก็ คันอิหยังให้มันแบบคำแรกอย่าลืมว่าคำแรกฟังคำอย่าว่าฟังคำจาพี่ชายเว้าอย่าว่าลอยๆอย่าว่าเป็นมันเป็นคำแรกคือที่มันจวดขึ้นเลยฟังคำจาพี่ชายเว้า
หาบอกกับแม่ติ
ให้มันเป็นจวดขึ้นเลยจังซี่นะมันจังป๊าดลำมวนแท้คนวางเสีย นะว่าที่ล่ะ
อืมอันนี้ส่ง
ฟังว่าจาพี่ชายเว้าสร้างมาหวานแท้นอพี่
ยังไหวพระไอ้ล้ำอยู่
เครียดแล้ว โทรหาไปบัดนี้
ที่นี่เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังอันตอนนั้นน่ะเพิ่นสิให้เฮ็ดอัน ที่สิส่งเพิ่นที่สิพากันเฮ็ดแข่งกันน่ะที่คือหยัง
นี่ครูนี่เพิ่นว่าจั่งใด
เลาอั่นนั่นจ้ะ เลาสิให้ เฮียนั่นเลาตั้งโปรเจกต์มาให้ครูคนนี้ว่ามันต้องไปลำเรื่อง แล้วก็ประกวดร้องเพลง
วันนี้ อันที่สิล้ำเนี่ยล้ำเรื่องล้ำนำกับผู้ชายที่มานำกันนี่บ่
แม่นจ้ะ เทิงผู้ชายเทิงผู้หญิงเรื่อง
เรื่องอีหยังมีเรื่องชื่อเรื่องไป
เลาอยากให้ลำวงเวียนชีวิตให้มันได้จ้ะ บัดทีนี้คุณตาเลยบอกว่าเอาจั่งซี้ ครูสิสอนให้มันได้ทำนองก่อน เอาก่อนอื่นมาสอนให้มันได้ทำนองก่อน
อ๋อ
เลาจั่งสิให้เข้าไปลำในอั่นเรื่องนั้นเพิ่นว่า
อ๋อเอาเอาอันนี้ให้ให้ได้ทำนองซะก่อน
แม่นจ้ะ
เออ
คลาสนี้ให้เรียน เรียนทำนอง
นั่นล่ะว่าอันเนี้ยให้เพิ่นฟังม่วนๆให้เพิ่นรู้ว่าเออว่าได้
อ่า อ่าว่าได้จั่งค่อยสะขยับสเต็ปไปเป็นลำเรื่องบัดนี้ให้ให้เข้าให้เข้ากันเป็นเรื่อง
เออเอากันกับอ้ายหมอ
ก็สิเป็นการแสดงอีกเด้บัดนี้คนละอย่างกัน
เลาจั่งสิไปคัดเอาหนึ่งในสามอยู่ในลำเรื่องเลย
อ๋อโอเค
นั่นล่ะ อันนั้นให้มันได้คันเรารู้จักว่าคันรู้คือจั่งสมมุติว่าพี่พาวาจั่งซี้ฟังอย่าลืมว่าคำแรกที่สิลำขึ้นน่ะมันสิมันสิให้มันให้มันจวดให้มันแบบว่า
บอแม่นจ๋า
ให้มันแบบว่า ดึงขึ้นมาบ่แม่นว่ากระชากเดะให้มันเป็นบ่แม่นว่าฟังคำจาพี่ชายเบามาหวานแท้น้อพี่ให้มันเป็นอืมหันเจียวเตรียมปอดฟังคำจาล็อกจังหวะแขนส่วนขึ้นเลยน่ะนั่นน่ะ
แม่นอ้ายเพิ่นมาใหม่
อันนี้เสียงเสียงน่ารักเสียงแบบ
อืม
เสียงคือนางเอกน้อย
สิบแปดปีแล้วพี่เวีย สิบห้าปีสิบแปดปี
เออเสียงคือคือตอนพี่วีมาใหม่ๆน่ะเสียงน้อยๆจั่งซี้แหละแต่ถ้าหนูได้มันจะดีมากเลยนะลูกเออเสียงดีกว่าพี่วีอีกสิบอกให้เด้อ
ข้ออันอันนี้พากันฟังแคนทันได้เป็น
อืม
แม่นจ้ะหนูฟังแค่นั้น
ฉะนั้นเนี่ยการเขียนมันดีที่สุดเพราะเขียนเราจะได้รู้คือพี่อ้อยว่าล่ะมันสิได้บางนี้ยักษ์ขึ้นสูงนะข้างล่าง
เขาพี่บอกว่าคือจังอัน คือจังพี่ว่าอิหยังก็กาบ กาบกะวี
กากาวี
กาบกะวี กาบกะวี ที่ตานมันนี่บ่บ่มันลำขอนแก่นลำจั่งซี้เด้ลำสำเนียงแบบพี่เลยเด้
อืม
นั่นน่ะ ลำจั่งซี้ล่ะ สิว่ากาบกะวีเนี่ยมันมันมันสิว่าเชื่อมยากมันบ่สำมันบ่พ้อยใส่กันมันเป็นแบบมันอยู่มันเป็นกาบกะวีมันแบบคำว่ากะมันมันบ่เชื่อมกับคำว่ามันบ่มันบ่ไปหาคำนั้นนะมันมันแข็งอยู่เพราะว่ามันคนละผ่านกันจังซี้ เอาบัดนี้สิร้องเพลงสิลำบัดนี้น่ะลำร้องเพลงก่อนบ่
อ่าร้องเพลงจ้ะ
ให้มันให้มันได้ไปซ้อมนำเพิ่นตรงหั้นให้มันได้รอบเดียวเลยจังซี้
เออ
อ้ายสิไป
นะ
แม่นอันสิได้เข้ากับนักดนตรี
ซ้อมเพลงกันเด้อเดี๋ยวมาหาใหม่เด้อหั้นเด้อ
มันจั่งสิ
เดี๋ยวก็สิไปซ้อมเพลงก่อน
บ่ไปอันนั้นเพิ่นสาวเดียวเลย จ้ะ
บ๊ายบาย
อันนี้คัดลำนะคะทุกคนต่อไปสิพาไปคัด ร้องบัดนี้โอเค สวัสดีค่ะครูอ้อย
สวัสดีค่ะ
มารักเป็นคู่พี่น้อง
อยู่คุณอ้อยสองอ้ายเพิ่นอยู่
มารักมาแอบรักเป็นคู่มามามาตืมพริกตืมเกียร์ให้น้องซื่อๆนะคะเอาประสบการณ์มาฝากน้องๆ
นี่แหละ เด็กอ้ายเพิ่น
เฉยๆค่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
นี่ปาวิ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ